Hello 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 see you soon Hello hello hello
เริ่มคลิปใหม่ ยัง
You've been behaving very poorly recently.
See you soon Goodbye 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 เออ
So now you'll be punished with detention.
ยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox นะคะ เออ
You can go ahead and clean the blackboards and the cafeteria.
อันนี้อยู่ในเกม ผอเข้มงวด
And then you will stay in the detention room until tomorrow. Don't let me catch you misbehaving again.
ก็แบบเลยนะคะผอพูดมากค่ะ
อ๋อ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 
อันนี้ทำอะไรเอ่ย
ถ้าผอมันมาถึงหน้าห้อง
ก็ที่หัวผอหน้าห้องอันนี้หญิง
เออหน้าห้องน้ำหญิงปุ๊บเราต้องเข้าห้องเรียนแล้วก่อน
ก็ตอนนั้นหนูไปหาสมุดนะหนูก็ตายอ่ะ
แสดงว่าไปไกลใช่ไหมเลยตาย
เออ
เออถ้ามันไกลมากๆก็ยังไม่ต้องไป
หนูไปอันนั้น E2 อ่ะ
E2เหรอ
อืม
แต่พี่กลับทันนะ พี่มา E1
ก็หนูไป E3 แล้วก็มา E2 อ่ะ เอ้ย E ไม่ใช่ E3 สิ ก็ตอนนั้นวิ่งหนูหมดไงตอนที่หนูกำลังวิ่งเข้าห้องอ่ะ
วิ่งไปใช้ยามฉุกเฉิน
ก็หนูก็ต้องวิ่งอยู่แล้ว เออแต่ก็ถือว่าได้เยอะนะ
เมื่อกี้ได้ต้อง6 อันเลยนะ อีก1 อันถ้าพี่เล่นต่อก็คงรอดแล้วแต่พี่อ้อตาย
โหพี่อ้นมันออกจากตรงนี้ได้มาดูดิ มาสำรวจเร็วทางนี้ ตรงนี้
มันออกไปไม่ได้
เร็วอย่าเพิ่งกินมานี่ สนามบาส
แสดงว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยนี่มันมีหนังสืออยู่นี่อันนึง
โอเค
เดี๋ยวพี่จะเก็บหนังสือในโรงอาหารกับหนังสือในสนามบาสเอาไปเก็บใน
อ๋อคนเดียวนะ
ไม่คนเดียว พี่ก็ไป
หนูวิ่งหนีเข้าห้องก่อนแล้ว
I roll
ล็อกไอ้เล่าวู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  เบบี้เบบี้ลาลาลาเออ
ปุ้ง
I see you've finished.
Now don't leave the detention room until tomorrow morning.
ASMR ปาก
You don't want to know what happens if I catch you outside.
ว่า แต่ต้องเสี่ยงเอา ไปถ้าไปแต่เช้าจัง
แมว เออ อย่างก็
ก้อนยอ
หนูไม่กล้าไปไหนแล้วตอนนี้หนูมาเอาโก้ มันมีในโรงอาหารเหรอ เบบี้เบบี้ กลัวผอมา ตอนนี้อาหารกำลังหมดด้วย เบบี้เบบี้
อ๋อ ในสนามบาสมาใช่ไหม
เก็บแล้วหนูกำลังจะวิ่งหนีเนี่ยกลัว อาหารก็กำลังจะหมดเนี่ย เร็ว
ดูที่พอเรียนดูก่อนดิ
เฮ้ย หนูว่าผอกำลังจะมาผมบอกแล้ว
มาแล้วอะ
ไม่เป็นไร อันนี้ได้2 อันแล้ว
มันอยู่ไหนอะ เดินก็ได้นะโอ้โห ไอ้แก่เอ้ยเจ็บแล้วเหรอ
<laughs> น่ากลัว <laughs> ปังปังปังกะละมังซักผ้าพี่วันไฟฟ้าจะหมด
ยังไม่ต้องเติม ไปเก็บในห้องอีเลย
หนูเก็บห้อง E4 อยู่
ลองไปเก็บจากอีไกลๆก่อน
ไม่เอา
เก็บจากไกลๆ
ต้อง E ใกล้ๆ หนูกลัว เข้าใจนะ
น้ำยังไม่ต้องรีบกินเด้อรอมันเหลือเล็กน้อยก่อนพอน้ำหมด
อีพอตอต้อย
ว่าขอถึงไหนแล้วดูด้วยเติมน้ำมันแป๊บ นะ ขอถึงไหนแล้วอ้อ
ห้องน้ำหญิง
เก็บอ้อเลย
อย่าดัน
เริ่มพอมันไปแล้ว
หอ
มันไปทุกพี่ก็เดินสวนมันออกมา พี่พยายามเดิน
นั่นต้องมีคนดึงอยู่ในห้อง อีกคนนึงก็ไปหา มันจะได้ตายไม่ตายไง
เกี่ยว ไม่รู้อะยังไม่ลองขอใช้ตานี้เลือกความสุขอะ
กลัวว่ะ
เก็บเล่มที่5แล้วเอาเก็บเล่มที่6เลย
พี่อ้นไปเก็บอีหนึ่งแล้วหนูกลัว
แล้วก็ เราไปกินน้ำก่อน
หนูได้
ไม่ต้องรีบกินน้ำ อ๋อวิ่งออกไป
สู้ๆเด้อ
เราไปหา
อีหนึ่งอีสองอีหนึ่งเล่มหนูเก็บไปแล้ว ก็หนูเก็บไปแล้ว ไปเถอะ ถ้าหนูตายมันก็มีศพหนู พี่ตายไหม แปลกๆ พูดจริงเพลงแปลกๆ โอเคคือแบบนี้ไม่รอดแต่ง่าย ลืมเปิดคลิปลืมเปิดคลิป <laughs> เริ่มใหม่เพราะว่ารอบนั้นตายไปแล้วสองคน
เพราะไอ้คนแรกที่มันตายอะ
เฮ้ย ก็มันเป็นประตูแดงเหมือนกันนะ
เอ้ยแล้วจำบางทีว่าประตูแดงอันนั้นมันไม่ได้อยู่ข้างซ้าย
ก็มัน
มันอยู่ข้างขวา บ้าบอ
เบโบเบเบีย คืออะไรวะ
ปะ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 เบีย เบียปะปะโบ อ้อไม่ให้พี่กินบ้างนะต่อไปพี่ก็จะหิวก่อน
ปะปะโบย
อ้อไปกินน้ำเลย
ปะปะโบย
พี่กินน้ำก่อน
ปะปะโบย
อ้อรออยู่เอออ้อไปรอเก็บหนังสืออย่างเดียวไม่ต้องมา
อะไรเนี่ยพี่อ้นนะเก็บหนูอยู่ในห้อง
ห้องอะไร
ห้อง CPTT
ที่เป็นคนงง
หนูก็เป็นคนอยู่ในห้องแล้วพี่อ้นก็หาหนังสือ
อ้าวแล้ว
ก็ที่บอกกันไง
ถ้ามันอยู่ไม่ครบ มันอยู่ไม่ครบมันวิ่งอ่ะ ถ้าคนมันอยู่ในห้องไม่ครบแล้วถ้ามันวิ่งอ่ะ
ลองดูก่อน
อ่ะหนึ่งสองสาม
I see you're finished.
หนังสือให้ครบเลยวันเนี้ย เราต้องช่วยกัน ไม่เกี่ยวกับพี่คนเดียว
Now don't leave the detention room until tomorrow morning.
ลองก่อนนะ พี่อ้นลองออกจากห้องแล้วหนูอยู่ในห้องมันจะเป็นไง อย่ายิ้ม
You don't want to know what happens if I catch you outside.
จะไปทำอะไรก็ได้ใครจะไปรู้ ก็จะคอยไปจุกในโรงอาหารถ้ามันวิ่งขึ้นมา โรงอาหารจะ
เหรอ
ไป
ทำไมต้องเป็นคนพูดทุกครั้งเลย
ใครพูดอ้อก็พูด
เอ้ย มันพูดภาษาไทยหนูพูดภาษาอังกฤษ เพราะพี่อ้นเป็นคนไทยหนูเป็นคนอังกฤษ เหรอ
พี่พูดภาษา
พี่อ้นพูดภาษาไทย
ของพี่พูดภาษา
หนูจะวิ่งแล้ว
เอาแชมพูไปหนึ่งตัว
เบ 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 เบีย
แต่ผมเป็นเบียร์
<laughs> บาบาบอย no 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 บาบาบอยอ้าบาบาบอย
บ้า ปะปะโบ
พี่อ้นหาได้เลยเด้อ no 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 บาบาบอย
ปะปะโบ อ้ออยู่
ไม่รู้ ไง ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว Help me please Help me please Help me please
บาบาบอย
อ้อแผนไม่ได้ผล มันไม่สามารถแอบอยู่ในห้องได้ โอ้ยกระโดดอยู่แล้วจะตายแล้ว
บาบาบอย
อ๋อยังวิ่งไม่ทัน
บาบาบอยอ้าบาบาบอย
ไปเป็นน้อง
หนูได้สองอันแล้วค่ะ หนูวิ่งหนีกลับห้องก่อนเพราะหนูได้สองอัน
ดาว
ขอโทษในการเสียงดังด้วยนะคะ บาบาบอย
อย่าเดินเข้าห้องนี้อีกนะ
บาบาบอย no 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 โอ้ยอ้าบาบาบอย
อ๋อแล้วเก็บห้องนั่นเหรอ
ห้องสี่
สามเก็บแล้ว เก็บครับ
แล้วหนูก็ต้องไปสองอีกแล้วหนูก็ตายอีกอ่ะ
ไม่ตายไม่ตายตาย
บาบาบอยบาบาบอยบาบาบอย
ปะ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 โวยโวยโวยเฮ้ยมันอุ้ยมันมาหน้าห้องแล้ว มาแล้ว
บาบาบอย
มาเข้ามา
บาบาบอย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 
อ๋อ จุ๊จุ๊จุ๊มา จะมาหาพี่
บาบาบอยอีแก อีนะ
เล่นเกมมันอยู่มาโดนผีฆ่ามันร้องอ่ะ ลองไปเล่นโหมด hard mode เนี่ย
ไม่เอา
hard mode มันจะมี hard มันจะลงลง
ไม่เอา hard mode มันยาก
เออเล่นเล่นไปงั้นแหละ
ไม่น่ากินเลย ไม่เล่นแล้วได้ไหม
เล่น hard mode สักรอบ
ไม่เอา
เร็วๆจะไปไหน
จะตายแล้วตอนนี้จะตายแล้ว
รออยู่นะ
ไม่ใช่เกมนะคนนี่เดี๋ยวจะตายแล้วแสบคอ อะไรอ่ะ เพื่อนมาดูอันนี้ดิอะไรอ่ะ
Chapter 2ไปไม่ได้
หนูเข้าแล้ว
มานี่
ไม่ ไม่เอา
เล่น hard mode สักรอบลองเข้าไปดูว่ามันมีไหน
เดี๋ยวตายเดี๋ยวโดนตบ
เวลามันมาไม่ต้องกรีดยอม
เอา คอจะแตกอ่ะ โอ้เลือดหนูเหลืองเลย
ไม่เรื่อง
ไม่รู้ กินไปเร็ว ไปกินน้ำก่อน
เก็บหนังสือห้องอีสุกยัง
ยัง
อ๋อดูดิว่ามันอยู่ไหนแล้ว
เพิ่งออกจากห้อง กำลังเดินมา
แล้วก็ไม่เห็น อ๋อมันฝาก
น้ำมันจะเอา โอ้หนูจะตายแล้ว เลือดหนูมันส้มอมแดงแล้วอ่ะ
แสงอมดม พี่สามารถอยู่ห้องผู้ชายแล้วพี่กินน้ำห้องผู้หญิงได้
เหมือนกัน
โกก่อนละกัน ถึงไหนแล้ว
ตู้หนังสือ
อ๋ออ๋อลองให้มันทำนี้ อ๋ออ๋อมันไม่ตาเนี้ยแหละพี่ทำบั๊กแล้ว
มา
เวลาอ้อไม่เข้าห้องมันจะไม่วิ่งตาม
จริงเหรอ
เออพี่ทำบั๊กแล้วเนี่ยพี่ไปตายหน้าห้องดักมันไว้ไม่ให้มันออกจากห้อง เป็นไง
รอแป๊บนึง
ลองตาย ลองออกมาดิออกไปเก็บหนังสือเร็วๆไม่ต้องกลัวพี่ตายไว้หน้าห้องแล้ว
เล่นให้หน่อย
เนี่ยมันจะเป็นการสะกดวิญญาณ
เล่นให้หน่อย
เนี่ยไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้า
เล่นให้หน่อย
ไปเก็บหนังสือ
ไม่เอา
เกิดอะไรขึ้น อะไร หิวได้ เฮ้ยโง่
ลงคลิปนี้แหละตลก